คุณครูพิจิตร ยมหล้า เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนา จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา จบชั้นปริญญาตรี ฟิสิกส์คณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโท สาขาการสอนวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยได้รับทุนครูที่ผ่านการทดสอบสมรรถนะครูในระดับสูงสุด ตามโครงการยกระดับคุณภาพครูทั้งระบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประวัติการทำงาน บรรจุเป็นครูที่โรงเรียนแวงน้อยศึกษา จังหวัดขอนแก่น และสอบโอนย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติงาน สามสิบเอ็ด ปี สมรสกับนางสุนันทายมล่า ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีบุตรด้วยกันสองคน ได้แก่ นางสาวสวิชยายมล่า และนายวชิรวิทย์ยมล่า ชีวิตหลังเกษียณ ทำสวนโดยใช้เทคโนโลยีแบบสมาร์ทฟาร์ม บนเนื้อที่ สิบ ไร่ ที่ตำบลสาราลี อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี
แม้ในค้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวโตโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาคลองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิด มาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝัน is dreaming แม่นบ่ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ไฟฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
ก็ ครูพิจิตรยมล่านะครับก็การศึกษาก็จบปริญญาตรี ฟิสิกส์คณิตศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็จบปริญญาโท การสอนวิทยาศาสตร์นะครับจาก มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับซึ่งเป็นโครงการพิเศษนะครับซึ่งเป็นทุนของสพท.นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ เอ่อการศึกษาคร่าวๆนะครับ
ค่ะก็อยากทราบเอ่อประวัติการทำงานของครูพิจิตรค่ะ
อ๋อการทำงานนะครับก็คือการทำงานเนี่ยเริ่มต้นก็เป็นครูที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโรงเรียน แวงน้อยศึกษา นะครับหลังจากนั้นก็สอบสอบย้ายสมัยก่อนเขาเรียกว่าสอบย้ายก็สอบไปสอบแล้วก็ย้าย ย้ายมาอยู่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมก็ประมาณปีสาม สาม สาม นะครับ ก็ตอนแรกก็กะว่าจะสอบย้ายไปอีกก็พอดีพี่อาจารย์จันเพญจำได้อาจารย์จันเพญชื่นสวัสดิ์ก็บอกว่าเอ้ยพี่จินจะเพิ่งไปไหนนะก็คำว่าอย่าเพิ่งไปไหนก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันสามสิบกว่าปีจนเกษียณ <laughs> นะครับจนเกษียณนะครับนี่ก็จะเป็นประวัติการทำงานอย่างคร่าวๆนะครับ
ค่ะแล้วความภาคภูมิใจในการทำงานของคุณครูอะค่ะมีไหมคะ
ในการทำงานที่เป็นโรงเรียนนี้เลยเนาะสระบุรีวิทยาคมนะครับ ก็ เริ่มต้นเนี่ยก็เป็นคนที่นำเทคโนโลยีเข้ามาสู่โรงเรียนสมัยแรกๆเลยก็คือ ก็เป็นการนำพวกคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์สมัยก่อนก็จะมีครูคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะชอบคอมพิวเตอร์ก็คือคุณครู สุภเลิกคุมนิตนะครับเป็นครูยุคเก่าที่ชอบคอมพิวเตอร์ซึ่งคุยกันรู้เรื่องนะครับก็เลย มีความคิดเห็นว่าเราน่าจะนำคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้ในในโรงเรียนนะครับ แล้วก็นำมาใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับก็เริ่มต้นก็ เริ่มที่จะเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้ในโรงเรียนทั้งในเรื่องของการบริหารการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็เลยโชคดีช่วงนั้นก็คือ ได้ สมาคมผู้ปกครองนะครับ ช่วยในเรื่องของการสร้างห้องคอมพิวเตอร์ นะครับขึ้นมาสี่ห้องปัจจุบันนี้ก็คือห้องคอมพิวเตอร์ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่อันนี้ก็เป็น ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับสมาคมผู้ปกครองนะครับในการที่จะ ดำเนินการหาคอมพิวเตอร์นะครับมาให้นักเรียนได้ได้ได้เรียนกันตั้งแต่สมัย โอผอประกอบรุ่งสัมพันธ์นะครับสมัยโอนนานมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำระบบเครือข่ายโรงเรียนนะครับทำเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ นะก็มี ยู อาร์ แอล โรงเรียนเป็น เอส บี ดับเบิลยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับมีเซิร์ฟเวอร์นะครับ ของโรงเรียน อีกอันหนึ่งก็คือ มาสร้างห้องจะว่าสร้างไว้ก็คือเป็นคนที่เริ่มนะครับที่เริ่มในการที่เราจะ ทำห้องต่างๆให้มันดูแบบ เหมือนพอดีไปเห็นโรงเรียนโรงเรียนอื่นๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีห้องแบบโอ้โหแบบดูดีเลยนะครับก็เลยไปคุยกับผู้บริหารนะครับท่านผู้บริหารเนี่ยก็ก็โอเคนะครับ ก็เริ่มมาทำห้องต่างๆเนี่ยก็ในยุคของ ท่านผู้อำนวยการเฉลียวไตรพิพัฒน์นะครับ ก็มาทำห้อง เห็นเห็นห้องนี้ก็คือห้องสเต็มนะครับห้องสเต็ม แล้วก็มีห้องสเต็มหนึ่งสเต็มสองนะครับห้องพักครูนะครับ ห้องสเต็มสองห้อง ฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์ก็ทำมาห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถัดจากนั้นนะครับก็ไปทำห้องเอ่อ ห้องเรียนเป็นห้องประจำของนักเรียน เอส พี ก็มีห้อง เอส พี หนึ่ง เอส พี สอง เอส พี สาม ห้องม สี่ ม ห้า ม หก นะครับห้อง เอส พี นี่ก็ขยับมาในยุคของท่านผู้อำนวยการ อะไรล่ะณัฐนันท์นะครับดนุพิทักษ์นะครับก็ทำห้อง เอส พี หนึ่ง เอส พี สอง เอส พี สาม นะครับแล้วก็มีห้องเป็นห้อง หุ่นยนต์ห้องหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นห้องที่ห้องที่ทำนะครับ ส่วนนักเรียนเนี่ยนะครับก็เป็นผลพลอยได้นะครับนักเรียนก็คือเริ่มต้นเนี่ย ก็ พานักเรียนทำพวกกิจกรรมต่างๆนะครับโครงงานนะครับแล้วก็ มีการพานักเรียนไปร่วมประกวดโครงงานนะครับ ตั้งแต่สมัย สามสิบ ปีที่แล้วนะครับคือเริ่มทำโครงงานไม่ใช่ว่าเพิ่งเพิ่งทำนะคือทำมาเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับก็ทำโครงงาน ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับก็ ก็ชนะบ้างไม่ชนะบ้างนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเนี่ย มันมียุคหนึ่งก็คือยุคที่เริ่มมีการแข่งขันกิจกรรมของนักเรียนทั่วประเทศนะครับ ก็ได้นำนักเรียนโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะครับไปร่วม ประกวดแข่งขันนะครับก็อย่างเช่น กิจกรรมจรวดขวดน้ำนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ที่ที่ทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้ แสดงศักยภาพได้ออกมาเต็มที่ได้คิดได้ได้ดีไซน์นะครับได้ออกแบบนะได้ทดลองแล้วก็ไปแข่งขันนะครับ นะ กว่าจะถึงวันนี้เนี่ยเราเล่นมาประมาณยี่สิบปีโอ้ไม่ธรรมดานะคือคือไม่ได้เล่นแบบ แบบฉาบฉวยคือเล่นมาแบบต่อเนื่องนะครับเล่นตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งมาจนถึงครั้งที่นะปัจจุบันน่าจะครั้งที่ยี่สิบ ยี่สิบปีละนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือเล่นจากที่ ไม่ประสบ ผลสำเร็จบ้างนะครับประสบผลสำเร็จบ้างนะครับชนะบ้างแพ้บ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับจนสุดท้ายเนี่ยนะครับ โรงเรียนเราเนี่ยชนะเลิศระดับประเทศและก็เป็นตัวแทน ประเทศไทยนะครับไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับที่กรุงปักกิ่งนะครับ แล้วก็พานักเรียนไปนะครับแล้วก็ จากผลการแข่งขันที่ปักกิ่งแล้วไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับดูอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับก็ไปแข่งขันนะครับที่กรุงปักกิ่ง ก็ได้มาสามเหรียญทองนะครับได้มาสามเหรียญทองนะครับอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ ที่ที่พาเด็กทำในเรื่องของจรวดขวดน้ำประมาณนี้นะครับแต่จรวดขวดน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของสเต็มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปแข่งขันที่เมืองนอกเนี่ยมันก็จะเป็นการแข่งขันแบบเป็นสเต็มนะครับสเต็ม นะครับแล้วก็มีการแข่งขันพวกโครงงานนะครับโครงงานนี้ก็คือพวก เกี่ยวกับ ของวิทยาศาสตร์ก็ก็ไประดับประเทศนะครับก็คือได้ไปแข่งขันคือ ได้เข้าชิงค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งแต่ก็ไม่ถึงกับชนะเลิศนะครับคือได้เข้าไป คือชนะในระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็เข้าไป แข่งขันในระดับประเทศเนี่ยนะครับแต่ก็ยังไม่ไม่ประสบผลสำเร็จ เท่าไหร่นะครับแต่เคยมีครั้งหนึ่งที่ที่เคยช่วยของอาจารย์สุดารัตน์พึ่งตนสมัย สมัยโอนหาละนะครับอันนี้ก็คือ ช่วย อาจารย์สุดารัตน์พึ่งตนเนี่ยนะครับก็ทำโครงงาน จนกระทั่งโรงเรียนเราเนี่ยได้ได้ชนะเลิศระดับประเทศนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนี่ไปแข่งขันที่อเมริกานะครับในในยุคเก่าๆเนี่ยจำได้เลยนะครับ พอมายุคหลังเนี่ย ก็ก็ทำนะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเนี่ย มาเจอ เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พานักเรียนไปเล่นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็น CanSat Rocket นะครับ CanSat Rocket ก็คือพื้นฐานเนี่ยเป็น Water Rocket อยู่แล้วนะครับพอมาทำเป็น CanSat Rocket เนี่ยมันก็จะแบบ Advance ขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็คือเป็นจรวดก็เป็นจากจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำแล้วก็อากาศนะครับก็ขยับมาเป็นจรวดที่ใช้เชื้อเพลิงจริงๆนะครับแต่ใช้เชื้อเพลิงเป็นเป็นน้ำตาลนะครับจุดจริงๆขึ้นจริงๆนะครับ ส่วนดาวเทียมก็จะเป็นเขาเรียกเป็น ดาวเทียมกระป๋องนะครับเล็กๆนะเล็กๆนะครับ แล้วเราก็ใส่ความคิดนะครับลงไปนะครับพวกเซ็นเซอร์ต้องการจะให้มันทำงานอย่างไรนะครับเนี่ย มีการส่งข้อมูลนะครับจากตัวดาวเทียมมายังภาคพื้นดินเราก็เรียกเป็น work station นี่นะครับอันดาวเทียมก็จะส่งข้อมูลจาก จากจากตัวดาวเทียมลงมายังยัง ground station นี่นะครับภาคพื้นดินก็เก็บข้อมูลเหมือนกับเราต้องการที่จะทำอะไรเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลนะครับเป็น เป็นดาวเทียมที่ ที่ของอ่า เขาเรียกอะไรล่ะอพวชนะครับนะเป็นคนที่ริเริ่มนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ ได้มีความรู้ กว้างขึ้นมาอีกนะครับก็คือไปหาพวก engineering เลยนะครับก็ปรากฏว่าโรงเรียนเราก็ ก็แข่งปีแรกก็ก็ได้เข้าชิงเลยนะครับเข้าชิงชนะเลิศระดับประเทศ ก็ถือว่าก็ได้ประสบการณ์มานะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการเฉลียวไตรพิพัฒน์ซึ่งให้โอกาสนะครับให้โอกาสในช่วงนี้แม้ว่าเราจะไม่ได้ชนะเลิศในปีแรกแต่เราก็ได้ประสบการณ์มากมายนะครับ แล้วก็พอมาปีที่สองเนี่ยก็จะขยับมารุ่นของผอ.ณัฐนันท์นะครับดนุพิทักษ์แล้วก็ สานต่อนะครับสานต่อ แล้วเราก็มาได้รางวัลนะครับชนะเลิศก็เป็นรางวัล Deployment Award นะครับ รางวัลนี้คือรางวัลที่แบบเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ในการ สลัดก็คือปลด ดาวเทียมเนี่ยออกจากจรวด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเคยดูจรวดจริงก็คือจรวดจริงพอมันขับเคลื่อนขึ้นไปหมดเชื้อเพลิงปุ๊บเนี่ย นะครับตัวของจรวดเนี่ยเขาก็จะสลัด สลัดตัวของเชื้อเพลิงตัวส่งลงมานะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับพอถึงจุดหนึ่งเขาก็สลัดมาแล้วก็ไอ้เจ้าตัวดาวเทียมก็จะออกมาทำงานนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะออกแบบนะครับพวก mechanic ผสมกับอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับก็คือ สลัดไอ้เจ้าตัว ดาวเทียมเนี่ยออกจากตัวจรวด นะครับออกจากตัวจรวดนะครับซึ่ง ซึ่งเราก็ทำการทดลองกับเด็กแบบคือทุกอย่างเนี่ยมันมันมาจากการทดลองนะครับมาจากความคิดนะครับที่ ที่ที่เด็กเด็กคิด ครูเนี่ยเป็นคนที่แบบ พยายามแบบช่วยเด็กเป็นกรอบให้เด็กว่าเออเราจะอยู่ในกรอบไหนนะครับช่วยเด็กก็คือช่วยสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความสามารถเนี่ยเราก็ต้องยกให้นักเรียนนะครับให้เครดิตนักเรียนนะครับครูก็เป็นเพียงครูพี่เลี้ยงช่วย ในเรื่องของ สิ่งไหนที่นักเรียนไม่รู้ก็ครูก็ช่วยนักเรียนในในในสิ่งนั้นนะครับช่วยช่วยกันนะครับระหว่าง นักเรียนกับครูแต่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือนักเรียนทำอยู่แล้วนะครับครูก็จะ เพียงแต่ support เรื่องอื่นนะครับก็ได้รางวัลนี้มาก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ ที่ภาคภูมิใจคือมันเป็นรางวัลที่ เป็นการแข่งขันแบบ ระดับประเทศจริงๆก็คือ ถ้าเป็นระดับประเทศเนี่ยที่หมายถึงก็คือ กำเนิดวิทย์ลงมาเล่นมาแข่งขันนะครับไม่ให้โดนวิทย์โรงเรียนคือโรงเรียนดังๆในประเทศในประเทศนะครับลงมาแข่งขัน นะครับก็เลยมีความที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือสนุกสนานนะครับได้เพื่อนมากมายนะครับทั้งนักเรียนทั้งครูนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของไอ้เจ้าตัวของ CanSat Rocket นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ หุ่นยนต์นะครับก็มีโอกาสที่จะพานักเรียนคือทุกอย่างเนี่ยมันมันต่อเนื่องกันนะครับมันเป็นฟันเฟืองต่อเนื่องกันนะครับ เราก็นำความรู้จากของที่เราพาเด็กทำ CanSat Rocket นะครับก็คือ ในการทำ CanSat Rocket เนี่ยนะครับเด็กก็จะมีพื้นฐานพวก Arduino นะครับขยับเป็นมาทำเป็นพวก การเขียนซอฟต์แวร์พวก Python ละเด็กเขาก็จะมีพื้นฐานค่อนข้างที่จะที่จะค่อนข้างที่จะดีนะครับทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ นะครับ เราก็เลยพาเด็กกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่เล่น CanSat Rocket เนี่ย ก็ ลองไป เล่น หุ่นยนต์ดูไหมนะครับก็พอดี นะครับมีการแข่งขันที่เชียงใหม่แล้วก็ นั่งรถไฟนะครับโอ้โห กลางคืนนั่งรถไฟ จากสระบุรีไปไปฟังนะครับที่เชียงใหม่ก็คือไปเช้าที่เชียงใหม่ฟังเสร็จปุ๊บตีแล้วกลับมาสระบุรีอีกก็คือแบบ ในรอบวันต่อวันนะครับ ก็มาถามเด็กว่าเป็นยังไงเด็กก็บอกอ๋อโอเคโอเคก็ได้เล่นกิจกรรมกับเด็กนะครับคือ คือในการเล่นเล่นกิจกรรมเนี่ยในตัวของของครูเองเนี่ยก็คืออยากให้เด็กได้ได้เรียนรู้นะครับได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ต่างๆแต่ก็ รางวัลเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้นะครับก็ปรากฏว่าเราไปแข่งนะครับสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด ก็คือเราได้ รางวัลชนะเลิศนะครับการแข่งขันหุ่นยนต์นะครับพร้อมกับรางวัลแบบมันจะมีรางวัลที่แบบเล็กๆ support อีกนะครับสามรางวัลก็สรุปว่าเราได้รางวัลทั้งหมดเนี่ยสี่รางวัลนะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันที่ต่างประเทศ เผอิญว่าติดโควิด สิบเก้า ซะก่อนก็เลยไม่ได้ไปนะครับนะจนเกษียณเนี่ยก็เลยไม่ได้ไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ความภาคภูมิใจที่ที่ในฐานะเป็นครูได้ทำ สิ่งที่เป็นครูแล้วก็ แล้วก็นักเรียนนะครับพานักเรียนทำกิจกรรมต่างๆนะครับ นี่ก็จริงๆมันมีเยอะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ก็อยากให้ฝากข้อคิดถึงครูรุ่นหลังๆหน่อยอะค่ะ
เอ่อถ้าเป็นครูยุคหลังๆนะครับก็ก็อยากจะบอกครูยุคหลังๆว่า คือ ครูเนี่ยถ้ามีถ้ามีโอกาสขอแค่มีโอกาสนะครับก็อยากให้ครูเนี่ยแสดงศักยภาพของตัวเองเนี่ยออกมาเต็มที่นะครับซึ่งซึ่งในการที่เราแสดงศักยภาพออกมาเต็มที่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ต่อโรงเรียนนะครับต่อโรงเรียนนะครับอาจจะเป็นที่พึ่งของเด็กๆในอนาคตก็ได้นะครับคือมี มีความรู้อะไรที่ที่เรามีมีเนี่ยก็ก็อยากให้แสดงศักยภาพตัวตนออกมาให้ให้เต็มที่นะครับนะนอกเหนือจากนอกเหนือจากการเรียนการสอนนะครับเราเราเรายังมีศักยภาพด้านอื่นอีกมากมายก็อยากให้ แสดงออกมาอย่างเต็มที่นะครับนะ อันนี้ก็อยากจะฝาก ครูรุ่นน้องๆว่าเออถ้าเรามีความสามารถก็อย่าเก็บเอาไว้นะให้แสดงมาเต็มที่ขอมีโอกาสนะครับแสดงมาเลยนะครับ
ค่ะแล้วอ่าพูดถึงน้องๆนักเรียนหน่อยได้ไหม
ครับ สำหรับนักเรียนเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากว่านะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนี่คือตั้งใจเรียนนะครับทุกวันนี้มันเป็นยุคที่แบบ การเรียนมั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 นกว้างแล้วนะครับมันกว้างแล้ว เพราะนั้นก็คือขอให้เราตั้งใจเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นในห้องนอกห้องเรียนต่างๆเนี่ยนะครับโดยที่เรามี จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะครับว่าเราจะ ตัวตนเราเนี่ยอยากเป็นอะไรนะครับที่เราเรียนมาเนี่ยอยากจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจนนะครับก็โดยที่สโลแกนที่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 ตัวครูเองเนี่ยก็จะ ก็จะยึดเป็นหลักก็อยากให้นักเรียนแบบลองลองมองดูก็คือฝันให้ไกลนะครับเราฝันไว้เลยให้ไกลนะครับแล้วก็ไปให้ถึง
โอเคค่ะงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณครูพิจิตรมากนะคะที่มาให้ความรู้
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
มีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่